ที่ถือพัดเขามองเราแปลกๆเลย เขานั่งมองเนี่ย
ว่าไง
เป็นเนี้ยเป็นเนี้ยไอ้รู้สึกกลัวสักอย่ายิ้มให้หนูสักนิดหนึ่งแล้วนะ พี่ ยิ้มดิ
ถามถามว่านี่สรุปว่าชอบหรือไม่ชอบ
รู้ว่าเอาอย่างนี้ คือ อืมเกลียดเลยไหมเกลียดมือไหม เกลียดไหม นิดหน่อยชอบชอบ
แต่ชอบ
มึงจะร้องอะไร มึงจะร้องอะไรกูดูแล้วพูดเลยนะ
แต่คนที่นี่เขายังไม่ได้ดูไง
เออแม่คุณยิ้มเลยนะรู้ว่าจะร้องเพลงอะไรรู้ว่าแม่
เขายิ้มเลยแต่แม่คนนี้ทำหน้า
แม่มึงไงมึงเอามึงเอาเอามึงเอาเอาหวาน ก็ถือพัดสองอันไปป้องกันตัวดีกว่า เอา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  ขอเสียงดังๆหน่อย เอาเอาเอา
ลิเกคืนนี้ดีถนัดเดี๋ยวจะร้องรำตัดบ้านบารมี
เออ
ช่วยปรบมือให้อย่านายนี้ แฟนสิงห์บุรีที่รักใคร เจอดำดงไม่คนงามอยากจะถามเม็ดนวลน้อง
เฮ้ย
ไหนไหนไหนเธอช่วยร้อง บอกกับน้องอย่าเผลอไพร
อ่ะ
เอา
เออ คนที่เช้า
ว้า
ลำอาจจะเป็นเป็นแม่เพลงอาจจะร้องลำด้วยลำด้วย
โอ้มาเป็นเครื่อง
จะชื่อดำดงและพี่จ๋า
เจ้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เสียงมา
สงสัยทำหาอะไร
มาอะไรเขาร้องเลย
จะถามซักถามไซ
อืม
สงสัยอะไรกันนักหนา ฉันเป็นแบบนี้ พี่อย่ามาว่า ฉันไม่ได้บ้านะพี่ เต็ง ติ้งเออมาเลย ติ้ง นานๆให้ดูที เป็นดำดง วันนี้ เอ้ยเอาเอาเอา แม่ร้องดิร้องดิร้องดิ
อะไร
ดูดิ
อะไรวะ
ร้องดิร้อง
มัน
ที่ต่อสิ จะต่อ
หรือลำให้ลำให้
ดูสวยทรงองเอว
เออ
ไม่เสียเซลล์ นี่เขาเรียกว่าสวย เอาเจอคนงามและคนถวย
โอ้
ยิ่งมองยิ่งสวยแก้มใส
ขอบใจมาก
มีแฟนหรือยังไม่คนดีบอกกับพี่หน่อยน้องหากไม่มีพี่ขอเกี่ยวข้องพี่กับน้องจะรักใคร เอาที่ เอาที่ เกิดอะไรขึ้นนึกไม่ออกลำไม่ออกแล้ว ร้องต่อไม่ได้ต่อไม่ได้นึกไม่ออกลำไม่ออกแล้ว
พูดตดตด
แล้วตดจริงด้วยกูได้กลิ่นแล้วเนี่ย
รู้ให้เรามาเลยนะเรามันทางขา